เกมร้อนซ่อนรัก ตอนที่หนึ่ง แม่เจ้าเว้ยแต่งตัวหล่อฉีดน้ำหอมเสม็นคลุ้ง อย่างนี้จะไปสายที่ไหนเจ้าอุลาน เสียงแซวมาจากเรือนกล้วยไม้ของคุณโอภาส ทำให้ชายหนุ่มชะงักเท้า ที่กำลังจะก้าวไปที่โรงจอดรถ แม้พ่อนะพ่อ น้ำหอมของผมนี่ ราคาขวดละหลายพันนะครับ จะมาว่าเหม็นคลุ้งได้ยังไง ก็เหม็นจริงๆนี่วะ แล้วนี่มันวันที่เท่าไรแล้ว แกจำได้ไหมพ่อสั่งอะไรแกไว้ อุลานทำท่าคุ้นคิด เขาจำได้ว่าพ่อเขาให้ทำโครงการและจัดสรรเรื่องค่าใช้จ่าย ที่เขากำลังจะเปิดกิจการใหม่ แต่ชายหนุ่ม ทำจำไม่ได้ พ่อสั่งอะไร วันวันหนึ่งพ่อมีคำสั่งร้อยแปด ความจำผมสั้น มันต้องไปกรึบกรึบซะหน่อยความจำมันถึงจะกลับมา แม้ แกนี่กวนประสาทจริงๆ แกจะเอาหรือเปล่าเงินเปิดกิจการใหม่ของแกนะ โอ้โอ้ ผมจำได้แล้วครับ รออีกสักวันสองวันผมจะเขียนให้ รับรองว่าพ่อได้เสียเงินล้านให้ผมแน่ เออ ฉันยอมเสีย ถ้าแกจะหยุดเป็นไอ้พวกเสเพมาดูแลกิจการ ที่เกิดขึ้นจากสมองอันเต็มไปด้วยแอลกอฮอล์ของแกนะ ลูกชายพ่อนะจบต้องวิศวะนะ สมองไม่ได้มีแต่แอลกอฮอล์อย่างเดียวนะครับ มันมีเรื่องลามกปนอยู่ด้วยนะสิ วุ้ย พ่อก็ ผมไม่คุยด้วยแล้ว คุยกับพ่อทีไรผมขาดทุนทุกที แกมาลงทุนอะไรกับฉันฮะเจ้าอุราน คุณโอภาสเท้าสะเอวอวดพุงพุ้ยที่ไม่มีอาภรณ์ปิดบัง ผมไม่ทะเลาะกับพ่อแล้วล่ะ วันนี้ผมจะไปหาข้อมูลมาเขียนโครงการ ข้อมูลแกมันอยู่ในร้านเหล้างั้นหรือ คงมีพวกผู้หญิงลุมล้อมสินะ พ่อครับ เขารากเสียงและถลาเข้าไปทำท่าซุปพุงของคุณโอภาส วันนี้ไม่เหลวแหลกเกเรหรอกครับ ไปคุยธุระจริงๆครับ พอเห็นสีหน้าจริงจังของลูกชาย คุณโอภาสจึงพูดจริงจังขึ้นมาบ้าง อุรานเอ้ย แกนะอายุสามสิบแล้วนะ ถ้าแม่แกยังอยู่เขาคงหนักใจชอบกล ที่มีลูกชายรูปหล่อเจ้าสำราญ งานการไม่เอาจริงเอาจังสักทีนะ พ่อครับ ผมก็เคยทำงานแบบเอาจริงเอาจังมาตั้งแต่เรียนจบยี่สิบสามนะครับ เจ็ดแปด ปีที่ผมทนรับราชการ พ่อก็เห็นแล้ว ว่ามันไม่ได้ทำให้อะไรอะไรในชีวิตดีขึ้นสักเท่าไหร่ พ่อมีเงิน พ่ออยากให้ผมลงทุน ผมก็พยายามที่จะสรรหาธุรกิจ ที่ทำให้เงินหลายล้านของพ่องอกเงยแล้วนี่ครับ เอาเถอะเอาเถอะแกจะไปไหนก็ไป อีกสองวันเอาโครงการมาให้พ่อแล้วก็รออีกสองวัน แกจะได้พบกับว่าที่เจ้าสาวของแก ฮะ ว่าไงนะครับ โอภาสยิ้มเยาะแล้วเดินหายเข้าไปในเรือนกล้วยไม้ วันนี้วันหยุดหนูก็ไม่หยุดเหรอลูก คุณเรืองรองถามลูกสาว เมื่อเห็นเธอเตรียมเอกสารสำหรับการไปเสนองาน งานค้าขายน่ะไม่มีวันหยุดหรอกค่ะแม่ น้อยจะไปพบว่าที่ลูกค้านะคะ มืดค่ำอย่างนี้น่ะเหรอ ค่ะแม่ พอดีเป็นลูกค้าที่เป็นเพื่อนของนรินทร์นะคะ เขาบอกว่าเป็นเพื่อนรักของแฟนเขากำลังจะเปิดกิจการ อยากได้คำแนะนำจากน้อย และน้อยก็อาจจะได้ขายสินค้าส่งให้เขาด้วย ฮ่า ไม่รู้จะขยันไปทำไมนะ ปีหน้าลูกก็จะสามสิบแล้วนะ ไม่คิดเรื่องมีเหย้ามีเรือนบ้างหรือ แม่คะ น้อย เออ เรื่องพี่ราบพูดอะไรไม่ออกเพราะเธอไม่เคยคิดเรื่องนี้ ลูกยังไม่ลืมทรงศักดิ์อีกหรือ เข้าไปตั้งสองสามปีแล้วนะ แม่คะ น้อยไม่ได้เอาหัวใจไปผูกพันกับผู้ชายคนนั้นนะคะ เมื่อก่อนเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดี แต่ในเมื่อเขาเลือกที่จะแต่งงานกับคนที่เขาคิดว่า ไปกันได้กับเขา น้อยก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่คะ แล้วเขาก็หายไปจากเราตั้งนานแล้ว แต่ลูกก็ทำเย็นชากับผู้ชายทุกคนที่แวะเวียนเข้ามาในชีวิตนะ น้อยสนุกกับงานค่ะแม่ คิดว่าถ้าวันไหนที่ได้เจอคนถูกใจ และเขาเป็นคนดีพอ น้อยก็จะพามาให้แม่รู้จักค่ะ แต่แม่ก็เคยบอกน้อยเมื่อหลายวันก่อนแล้วนะ ว่าแม่อยากให้น้อยรู้จักกับลูกชายของเพื่อนแม่ จำได้ไหม จำได้ค่ะแม่ แต่เอาไว้วันที่น้อยว่างจริงๆเราค่อยนัดไปทานข้าวกับครอบครัวเขาสิคะ คุณเรืองรองยิ้มออกมาเมื่อเห็นว่าลูกสาวยอมที่จะมีเวลาว่างให้กับการนัดหมาย ที่เธอเคยเกริ่นกับลูกสาวมาแล้วสองสามครั้ง งั้นแม่จะรอวันนั้นนะ เขาเป็นใครนะคะแม่ วันก่อนแม่พูดน้อยไม่ได้จำ อ๋อ พ่ออุราน ลูกชายของลุงโอภาสไงล่ะ ลูกจำได้ไหม ที่แม่พูดคราวก่อน แล้วแม่ก็เอาอัลบั้มให้หนูดูนะ ว่าแล้วคุณเรืองรองก็หันไปหยิบอัลบั้มที่วางอยู่ในตู้โชว์ออกมาเปิดให้ดู อ๋อ จำได้แล้วค่ะแม่ เรืองพี่ราบจำได้ขึ้นใจว่าเธอสะดุดตากับรูปของชายหนุ่มที่หน้าตาหล่อเหลา รูปร่างสูงสง่า ที่อยู่ในชุดครุยในวันรับปริญญาของเขา ที่แม่เธอไปร่วมงานด้วย เธอเพ่งพินิจภาพชายหนุ่มอีกครั้ง แม้จะถ่ายไว้หลายปี แต่ยังคงเห็นได้ชัดเจน แม่ว่าท่าทางเขาเป็นคนดีนะ รับราชการด้วย ดูท่าว่าฐานะจะมั่นคงเพราะพ่อเขาร่ำรวย พ่อเขาร่ำรวยแต่เขาไม่ได้รวยนี่แม่ เงินของพ่อก็เหมือนของลูกนั่นละ สักวันก็ต้องเป็นของเขา ถ้าไม่หมดไปซะก่อน ลุงโอภาสนี่ ทำมาหากินอะไรคะแม่ ถึงได้ร่ำรวยน่ะ คุณเรืองรองหัวเราะ เมื่อสิบปีก่อนก็รับราชการที่เดียวกับพ่อหนูนั่นแหละ อยู่ๆบุญหล่นทับ ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งคู่ก็เลยออกจากราชการ ไปทำอะไรอย่างที่เขาชอบนะ คู่หนึ่งแค่หกล้านจะเหลืออะไรป่านนี้หรอคะแม่ เรืองพิราบพูดกลัวหัวเราะเหมือนไม่เคยเห็นความสำคัญของเงินจำนวนนั้น เหลือสิเมื่อเดือนก่อนโน้นแม่ได้พบลุงโอภาส ยังคุยเรื่องนี้กันเลย แกน่ะ ใช้ที่ดินข้างบ้านที่มีอยู่ตั้งเป็นไร่ เป็นที่เพาะพันธุ์ไม้ประดับเต็มไปหมดเลย เขาจะขายพันไม้ไหมคะ น้อยจะได้หาตลาดให้ พูดกับนักขายก็อย่างนี้แหละนะ เอาเถอะลูกจะไปไหนก็ไป เอาไว้วันไหนลูกว่างแล้วแม่จะพาไปทานข้าวที่บ้านนั้นไปดูพันไม้ของเขา เขาเป็นเพื่อนพ่อหรือเพื่อนแม่คะ เขาก็จีบจีบแม่อยู่นะ เขามัวแต่ชักช้าจะพูดอะไรก็ไม่พูด พ่อของลูกก็เลยขอแม่แต่งงานตัดหน้าไปก่อน ว้าว ตำนานรักของแม่นี่น่าสนใจดีเหมือนกันนะคะ ไปไปไปทำงานได้แล้ว อย่ามาสนใจเรื่องนี้เลย เอาไว้ว่างๆแม่จะเล่าให้ฟังแล้วกัน ค่ะจะรอฟัง พอเรืองพิราบก้าวออกจากห้องรับแขกไปได้ไม่กี่ก้าว คุณเรืองรองก็ย้ำถาม ตกลงน้อยไม่ได้รังเกียจที่จะไปพบลุงโอภาสใช่ไหม หญิงสาวนิ่งคิดเพื่อหาคำตอบที่ดีที่สุด เราเป็นเด็ก ไปสวัสดีลุงเขาก็ไม่เป็นไรนี่คะ แล้วเรื่องลูกชายเขาล่ะ แม่คะ เรืองพิราบลากเสียงยาวถอนหายใจยาวก่อนที่จะบอก แม่กลัวน้อยจะขึ้นคานหรือไงคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ถ้าน้อยพบเขาแล้วถูกใจ ก็ใช่เลยล่ะค่ะ เธอพูดเป็นเล่นจนคุณเรืองรองต้องมองค้อน อุรานั่งดื่มเบียร์อยู่กับอานนท์เพียงลำพัง คุยกันด้วยเรื่องสัพเพเหระก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญของเขา ตกลงต้องรอแฟนนายกับเพื่อนเข้ามาก่อนงั้นหรือถึงจะคุยธุรกิจกันได้ ก็แน่ล่ะฉันไม่ใช่คนในวงการนี่หว่า นรินทร์กับคุณเรืองเขาจะคุยได้รู้เรื่องกว่า ชื่ออะไรนะ เรืองพิราบ ชื่อยังกับนางเอกละครวิทยุ เอ เอ็ม อย่างนั้นล่ะ หญิงสาวที่นั่งอยู่ที่โต๊ะใกล้ๆซึ่งถูกกั้นจากโต๊ะของสองหนุ่มด้วยต้นไม้ถึงกับสะดุ้งเมื่อได้ยินชื่อของตัวเอง เธอพยายามที่จะมองลอดใบไม้เพื่อให้เห็นคนที่กล่าวถึงเธอ เรืองพิราบไม่สามารถจะมองเห็นได้ชัดเจนนัก เธอเองก็ไม่รู้จักอานนท์คนรักของนรินทร์ที่ร่วมงานกันกับเธอ การมาถึงร้านอาหารโดยที่ไม่รู้จักใคร นอกจากเพื่อนตัวเอง ทำให้หญิงสาวต้องหาที่นั่งในจุดที่มองเห็นนรินทร์เดินเข้ามาได้ แล้วนรินทร์ก็เดินรีเข้ามาหาเรืองพิราบ ซึ่งชะเง้อชะแงมองรอดใบไม้อยู่ หวัดดีเรืองทำอะไรน่ะ ยังกับซุ่มดูใครงั้นล่ะ ก็เออใครก็ไม่รู้พูดถึงฉันน่ะ สงสัยจะเป็นคุณอานนท์กับเพื่อนเขามั้ง เพื่อนเขาคือใคร เดี๋ยวก็ได้รู้จัก เราเองก็ไม่เคยรู้จักหรอก ได้ยินแต่ชื่อไปกันเถอะ นรินทร์ฉุดแขนเรืองพิราบให้ลุกขึ้น บริกรเดินเข้ามาถาม จะย้ายโต๊ะเหรอครับ ใช่จ้ะมีเพื่อนรออยู่สองคน นรินทร์ยืนขึ้นสอดสายตามองหาแล้วก็เห็นคนรักของเธอชะเง้อชะแงอยู่เช่นกัน เมื่อสองสาวเดินมาที่โต๊ะของชายหนุ่มทั้งสอง และก่อนที่จะได้รับการแนะนำให้รู้จักว่าใครเป็นใคร เรืองพิราบก็รู้สึกว่าหัวใจเธอเต้นแรง ไม่รู้ว่าตื่นเต้นอะไร เพราะเธอได้เห็นหน้าชายหนุ่ม หน้าตาคมสัน เรียกว่า มองปุ๊บสะดุดตาปั๊บนั่นเอง ใช่ เขาชื่ออุรานแน่ๆเพราะเธอจำหน้าเขาได้ดี ก็เพิ่งดูรูปเขามา เมื่อชั่วโมงที่แล้วนี่เอง นอกจากจะตื่นเต้นที่ได้รู้จักว่าที่ลูกค้าคนใหม่แล้ว หญิงสาวยังตื่นเต้น ที่โลกแคบ ทำให้เธอได้มาพบตัวจริงของเขา อ้าว ก็เลยมัวแต่มองกันอยู่ ผมขอแนะนำตัวเองนะครับ อานนท์เป็นคนแนะนำตัวเองกับเรืองพิราบ แล้วก็แนะนำให้อุรานได้รู้จักกับเรืองพิราบ อุรานมองเรืองพิราบด้วยความสนใจตามประสาหนุ่มหล่อ ที่มีสาวๆทั้งสวยและไม่สวยรุมล้อมมากมายมาก่อน แต่เรืองพิราบนั้น กลับมองเขาด้วยแววตาเฉยเมย หลังจากที่ได้รับการแนะนำให้รู้จักกัน แล้วไม่มีใครรู้ว่าเธอซ่อนความตื่นเต้นไว้มากขนาดไหน ยินดีที่ได้รู้จักลูกค้าคนใหม่ค่ะ เรืองพิราบเปิดฉากทักทายแบบรวบรัด โอ้โห ผมยังไม่ได้คุยเรื่องหลักการอะไรเลยนะครับ ยกตำแหน่งว่าที่ลูกค้าใหม่ให้ซะแล้ว อุรานแซวแววตาเขาเป็นประกายยามมองสบตาเธอ เรืองพิราบกบเกลื่อนสีหน้า ด้วยการวางหน้าเรียบเฉย ก่อนจะหันไปสั่งบริกรให้เสิร์ฟน้ำ ดื่มเบียร์ไหมครับ อุรานเอ่ยถามพยายามจะเอาใจใส่เธอ ไม่ค่ะระหว่างทำงานดิฉันไม่ดื่ม เอ๊ะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำงานนะครับ วันนี้เป็นวันหยุด เรามาทานข้าวมาทำความรู้จักกัน ทั้งในแง่ส่วนตัวและในเรื่องงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ อานนท์เห็นว่าเพื่อนชักจะทำท่าเหมือนกวนหญิงสาวตรงหน้าจึงรีบตัดบท เราสั่งอาหารทานกันก่อนดีกว่านะครับ ทานไปทำความรู้จักกันไปก็ได้ นรินทร์จะทานอะไรจ๊ะ เขาหันมาถามคนรักและทั้งสองก็แทบจะเอาหัวพันกัน ช่วยกันอ่านรายการอาหาร ในขณะที่คนรักกำลังช่วยกันเลือกอาหาร เรืองพิราบก็หยิบรายการอาหารมาดู และเห็นว่าอุรานแอบมองเธออยู่อย่างตั้งอกตั้งใจ พอเธอเงยหน้าขึ้นมา ก็ได้สบตาคมๆของเขา ชายหนุ่มยิ้มจางๆให้เธอ เรืองพิราบรู้สึกตื่นเต้น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอพบลูกค้ามาหลายประเภทแล้ว แต่พอพบอุรานเธอกลับตื่นเต้นเอามากๆทีเดียว